กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ผมพี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งในปืน meta ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยผมจริงก็บอกว่าเป็นปืนเก่านั่นแหละ แต่ว่าการมาผมของไอเทมใหม่ชิ้นหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือตัว magazine ใหม่ของปืน Man o war กับ magazine Thermite อันนี้ต้องบอกเลยว่าการมาของ magazine Thermite เนี่ยทำให้ปืนนี้เนี่ยสามารถกลับมาเป็นตัว top meta ได้แบบ easy easy เลยผม และความสามารถของกระสุน Thermite นี้มันจะดีขนาดไหน มันจะ OP ขนาดไหน คลิปนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวทุกคนได้รู้กันนะผม เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันอย่างแรกเลยกับวิธีการปลดล็อก โดยสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกครับผมตอนนี้ภารกิจประจำซีซั่นตัวใหม่ผมชื่อภารกิจว่านักฆ่ารับจ้างเนี่ยให้เพื่อนๆผมทำถึงภารกิจที่ 4 มันก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของตัว magazine ตัวใหม่มาให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งวิธีการทำภารกิจแต่ละอันก็วิธีการทำง่ายๆก็จะมีตามนี้ภารกิจแรกกับใช้ระเบิดสังหารทั้งหมด 10 ครั้งโหมด MP Quest นี้เนี่ยก็จะง่ายๆเลยผมให้เราทำการโยนระเบิด 10 ครั้ง ซึ่งก็จะเป็นระเบิดอะไรก็ได้ผมอยู่ในสายที่เป็นสายทำ damage อันนี้ก็จะแนะนำเพิ่มเติมว่าให้เอา perk สีฟ้าที่เป็นตัว Shrapnel ไปด้วยผมเราจะได้ระเบิดเพิ่มขึ้นอีก1ลูกต่อ1ชีวิตถ้ากับว่าเล่นรอบเดียวเนี่ยก็โยนเล่นๆนะผมโยนแบบพีชีพก็ได้ ก็จะครบ 10 ลูกแบบรวดเร็ว ภารกิจที่2ครับผมกับใช้อุปกรณ์ Score Streak 15 ครั้งในโหมดของ MP โดยการจัดแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยทำการเลือกใช้งาน Score Streak ที่มีแต้มต่ำๆครับผมอย่างเช่น UAV Shock RC Hunter Killer Drone นะผมหรือว่าต้อม Turret เวลาเราเล่นนะผมฆ่าศัตรูเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะวนกลับมาใหม่ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน perk สีฟ้าผมเป็น Hardline ด้วยเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูเวลาเราเก็บแต้มมันจะได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ภารกิจที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 25 คนด้วยอุปกรณ์ Score Streak ในโหมดของ MP อันนี้เนี่ยก็จะให้แนะนำผมใช้อุปกรณ์ที่มี AI ช่วยยิงอย่างเช่นตัวป้อม Sentry Gun หรือว่าตัว Cluster Strike Goliath ก็ได้ Napalm ก็ได้ หรือว่าพวก Stealth Chopper อะไรพวกนี้ผมที่มี AI ช่วยยิง หรือว่าจะใช้พวกคุม control เองก็ได้ อย่างเช่นตัว Chopper Gunner หรือว่าพวก VTOL Gunship พวกนี้ก็ได้หมดเลยผม แต่ว่าแต้มเรียกมันจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะก็ได้กันไป ในเรื่องของด่าน ก็แนะนำว่าเล่นพวกด่าน Hard Point ครับผม มันจะเล่นนานๆหน่อย จะได้เพิ่มโอกาสในการเก็บแต้มได้ง่ายขึ้น ตัวด่านที่แนะนำให้เล่นนะผมโหมด Hard Point ก็ถ้าจะเป็นด่านที่เก็บเร็วที่สุดฆ่ากันเร็วที่สุดก็เหมือนเดิมครับผมด่าน Shipment เลยด่านนี้จบหมดในการทำ quest แล้วก็ตามด้วย quest สุดท้ายการใช้ทักษะ Operator Skill 10 ครั้งในโหมดของ MP โดยทักษะ Operator Skill ที่มี cooldown ในการเรียกน้อยที่สุด และก็กดเร็วที่สุดนะผมก็จะเป็นตัว Supply Box Multi Box อันนี้ก็แนะนำเลยผมใครที่ไม่มีก็สามารถไปหาซื้อได้ในร้านค้าซีผมราคาประมาณ 2,000-3,000 C ถ้าจะไม่ผิดนะผม อันนี้ก็คือเร็วมากตานึงเนี่ย บอกเลยถ้าเกิดว่า combo กับการใช้งานที่เป็นตัว perk สีแดง Overclock ที่จะเร่งในเรื่องของเกจพลังงานให้เติมเร็วกว่าเดิมเนี่ย ตาหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก 5 รอบครับผมโดยประมาณการนะ ก็ถือว่าเล่นแค่ 2 รอบเท่านั้นเพื่อนๆก็จบ quest นี้แล้ว และเมื่อเพื่อนๆผมทำ quest เสร็จแล้วก็จะเป็นการปลดล็อก magazine ใหม่ของปืน Man o war กับ magazine Thermite ซึ่งก็จะเพิ่มเปลี่ยนรูปแบบของการยิงกับผมกระสุนให้เป็น damage Thermite แต่ก็จะแลกมากับความสามารถของการเจาะกำแพงจะโดนเอาออกไปทำให้ไม่สามารถเจาะกำแพงหรือว่ายิงทะลุกำแพงได้ และ magazine ก็ลดไปอีก 10 หน่วยบวกกับความเร็วในการลั่นกระสุนนะผมก็คือความไวของลูกกระสุนในการพุ่งเนี่ยก็ลดลง 20% กระสุนช้าลงไม่เป็นไรผมแต่ damage ที่แลกมาเนี่ยคือบอกเลยว่าเหลือๆมากๆ โดยสำหรับจุดเด่นของ magazine ตัวนี้ผมก็คือ damage ของตัวปืนที่จะเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาล โดยย้ำก่อนว่าอันนี้คือตัวปืนเปล่าผมที่ใส่แค่ magazine กับตัวกล้องเล็งปุ๊บปุ๊บ สังเกตว่า damage ของตัวปืนเนี่ยขอเพียงแค่ยิงโดนศัตรูก็ผม 2 นัด คือการันตีว่าตายแน่นอนและที่สำคัญคือไอ้2นัดเนี่ยโดนตรงไหนก็ได้นะ จะยิงแขนยิงขา ก็ได้ขอแค่ให้โดน
What I will leave of your corpse
แค่ 2 นัดเท่านั้นนะผม คือ
will haunt the dreams of all who see.
damage แบบนัดต่อนัดเนี่ยก็คือประมาณเกือบ 50 บวก up อ่ะคือมันแรงเวอร์มากเลยผมแล้วมัน OP มาก แต่สิ่งที่แลกมาผมก็คือกระสุน max สูงสุดจาก 25 ลูกก็จะเหลือเพียงแค่ 15 ลูกเท่านั้น โดยความโกงจริงๆของกระสุน magazine ตัวนี้ผมก็คือถึงแม้ว่าจะโดนลดลูกก็จริงแต่
What I will leave of your corpse
damage ที่ให้มาเนี่ยมันก็คือ 2 นัดใช่ไหมหลายคนจะคิดว่ามันแค่
will haunt the dreams of all who see.
2 นัดแค่ระยะใกล้ระยะกลางหรือเปล่า ต้องบอกว่าคิดผิดครับผม มัน 2 นัดตายทุกระยะนี่ก็คือเดี๋ยวจะเทียบ damage ให้ดูอันนี้ก็คือระยะแบบไกลสุดแบบสุดขอบสนามนะแบบแทบจะไม่เห็นอะไรเลย ผมยิง 2 นัดปึ๊กปึ๊ก ตายครับผม เห็นไหม เนี่ยคือแบบตึกตึก2 นัดตายอีกแล้ว ผมคือแบบโอ้โหลูกน้อยไม่เป็นไรแต่ขอยิงโดนถ้ายิงโดนตรงไหนก็คือ
They call me heartless because I am cruel. But I promise you, I am cruel because I care.
การันตี 2 นัดตายอันนี้แหละก็คือความกลัวของตัว magazine ตัวใหม่ครับผมที่แบบว่า เวอร์ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงปืนสาย AR ผมที่เป็นปืนสายแคมป์ตอนนี้ Man o' War ก็จะเป็นปืนที่ดีที่สุดในเกมนะ patch ล่าสุดในตอนนี้เลยด้วยความสามารถที่แบบ damage มันแบบ OP เกินอ่ะเนี่ยตึกตึก โอ้โห 2 นัด
What I will leave of your corpse
ตาย มันแบบ เวอร์เกิน
will haunt.
เอาจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าความสามารถของมันเนี่ยคือพอๆกับ Marksman เลยนะ แต่ว่า Marksman เนี่ยมันก็2นัดตาย แต่ข้อเสียคือมันต้องยิงแบบกึ่งๆ semi-auto อ่ะแล้วต้องกดยิงเองอ่ะแต่อันเนี้ย Man o' War มันเป็นแบบ auto เลยแล้วก็ศูนย์10 นัดด้วยคือแบบโอ้โห โกงเกินก็มาปุ๊บเนี่ย meta ก็ถึงกับเปลี่ยนเลยนะ ในส่วนของ build แล้วก็การใส่ของแต่งของตัวปืนแนะนำก็จะมีตามนี้เลยผม อย่างแรกเลยกล้องเล็งถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ใส่ก็ดีนะ ถ้าเกิดเราต้องการยิงระยะไกลจะได้เพิ่มความแม่นหน่อย ถ้าเกิดโดยเฉพาะคนที่ไม่มี skin ปืนที่เป็นระดับ Legendary ผมถ้าเกิดมี skin Legend ไปแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ผมไปใส่ชิ้นส่วนตัวอื่น ชิ้นที่2ของผมเป็นตัวปากกระบอกปืนเก็บเสียงลดระยะ หลายคนจะงงว่าลดระยะทำไม damage จะลดหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าปืนนี้เนี่ยเราจะใส่ลดระยะไปแต่สุดท้ายยิงยังไงกระสุนก็ยังคง2นัดตายอยู่ดี เพราะฉะนั้นลดระยะ 20 ไม่มีปัญหาเลยผมก็ใส่เก็บเสียงเข้ามา ตัวถัดมาตัวที่3ของผมแนะนำเป็นตัว Razor เพิ่มความแม่นยำแล้วก็แอนิเมชันหนึ่งเนื่องจากว่า Man o' War มันเป็นปืนที่ค่อนข้างแอนิเมชันช้านะ magazine บังคับอยู่แล้วผม magazine Thermite แล้วก็สุดท้ายผม grip หลังก็แนะนำเป็น grip เพิ่มความแม่นยำเพราะว่าเราจะยิงระยะไกล การที่จะต้องยิงให้โดนเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญไม่แพ้กันนะ ในส่วนของ gameplay การเล่น
Nothing gives me a better night's rest than a little murder.
ด้วย damage ที่มหาศาล ขนาดนี้ผมยิง 2 นัดนี่ก็คือการันตีว่าโอเคปล่อยเมาส์เลยผมตายแน่นอนวิธีการที่จะเอาตัวรอดจากการโดนกระสุน 2 นัดก็คือต้องใส่ perk กันระเบิด แต่ perk การเสียหายจากแรงระเบิดเนี่ยมันก็ไม่ได้ใส่กันทุกคนนะผมเพราะว่ามันก็มีอย่างอื่นที่น่าใส่มากกว่า เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเกิดไม่ใช่พวกแบบ เล่นใน rank สูงมากๆหรือว่าเล่นแบบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่เขารู้กันเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอคนใส่กันระเบิดนะอันนี้ก็จะเป็นปืนที่แบบถ้าเกิดเป็น meta ทั่วไปนี่คือ public เกลื่อนแน่นอน เนื่องด้วยความสามารถในการเล่นที่มันยิงง่าย2 นัด ขอแค่ให้โดนทุกระยะยังไงก็การันตีว่าศัตรูตายแน่นอนและที่น่าเกลียดก็คือมันยิงตรงไหนก็ได้จริงๆนะขอแค่ให้โดนจริงๆโดนแบบปลายขา2นัดก็ถือว่าตายเหมือนกันนะ KO เลย ด้วยความแรงของตัวกระสุน Thermite นี่แหละพี่ลิงก็เลยบอกว่าปืนนี้จากปืนที่กากกลายเป็นปืนที่ OP ที่สุดในเกมเลยนะ patch ล่าสุดในตอนนี้ที่สำคัญมันเล่นง่ายด้วย มันไม่จำเป็นต้องไปคุกวงในครับผมขอแค่แบบอยู่เป็นกึ่ง support เพื่อนยิง support จากระยะไกล เพียงแค่นี้เนี่ยก็ดีมากแล้วผมเอาง่ายๆว่าแค่ยิงโดนนัดเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะพอเลือดก็หายไปเกือบ 50 เนี่ยที่เหลือเดี๋ยวให้เพื่อนของเราไปซ้ำต่อก็ได้ผมมันก็กลายเป็นปืนที่แบบจะทำ damage ด้วยตัวเองก็ดี หรือจะยิงเพื่อสกัดศัตรูให้ลดเลือดให้เพื่อนเราเล่นง่ายขึ้นก็ดีเหมือนกันนะผมเป็นปืนที่โคตรอเนกประสงค์เลยในตอนนี้จุดเสียอย่างเดียวของตัวปืนเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ลูกกระสุนมันน้อยแหละผมวิธีการแก้ก็ง่ายๆเลยใส่ perk เก็บศพ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะมีกระสุนไว้เติมไว้ใช้ตลอดเวลาหรือบางคนก็อาจจะเหมือนพี่ดิงก็ได้ใช้พวก Operator Skill ผมเป็นตัว Supply Box เติมกระสุนเรื่อยๆ ไม่ต้องเดินไปไหน เล่นเป็นสาย full camp ไปเลย พอกระสุนจะหมดก็ใช้ Supply Box Operator Skill ผมเติมกระสุนมาก็ไม่ต้องเดินไปไหน ผมอยู่นั่นแหละ เฝ้าฐานไปผมแคมป์ไปยาวๆ ใครเดินมาก็ยิงซัดหมดกระสุนจะหมดก็เติมได้เรื่อยๆ และก็เข้าประมาณนี้สำหรับการรีวิวปืน Man o war กับของแต่งใหม่ลูกกระสุน Thermite เพื่อนๆนะผมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับตัวกระสุน Thermite นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ลิงก็ได้ผมเสียดายนะถ้าเกิดว่า Thermite เนี่ย เวลาใส่ไปแล้วมันยิงทะลุไม่ได้ถ้าเกิดมันยิงทะลุกำแพงได้มันจะโกงกว่านี้อีก <laughs> แต่แค่นี้มันก็โกงมากนะ ถือว่าเปิดในพื้นที่โล่งเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบแน่นอนนะผมยิงวัดกับ snipe ได้เลยถ้าเกิดว่าแม่นยำมากพอ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้ว ปี๊ปี๊
Changing mag! Target in sight. Enemy in sight.
Friendly Shock RC is ready.
Targets in sight.
Hunter killer drone on standby.
Contact with enemy in sight. Need backup. Contact with enemy. Targets in sight.
Killer drone deployed. Friendly Shock RC is coming. UAV online.
Enemy contact. Contact with enemy.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Enemy in sight.
UAV recon ready for
Promise to make it quick. Painless. Then yes. Contact with enemy. Enemy in sight.